เดี๋ยววันนี้จะมาประกอบ เบาะหนังรถยนต์นะคะ ที่ซื้อมาจาก Lazada รีวิวให้ดูนะ นี้จะมารีวิวใส่ นี้นะคะ เป็นเบาะหนังที่ซื้อมา ลองใส่เลย นี้ น่าจะต้องเอาอันนี้ออกก่อน ถอดเบาะอันนี้ออกก่อน เอามาจับดูตอนสวม
เดี๋ยวเปิดกระจกให้คุยก่อน ซื้อมะนาวเท่าไหร่
500ไข่เอาถุงเท้ามายัดไว้ตรงนี้ไหมเนี่ย นี้ใส่เสร็จหนึ่งข้างแล้วนะคะ เราซื้อมาเป็น ด้านหน้า2แล้วก็เดี๋ยวข้างหลังก็ต้องใส่ด้วยนะคะ นี้ต้องเอาออกก่อนข้างหลัง โอ้ย ยังไงเนี่ย
ถอดหัวออก เอาอันนั้นออกเลยก็ได้ที่หลัง
เอ็นมาอีกหน่อยเดียว มันติด
อ่ะ งั้นก็ทิ้งมาเลยอันนี้เนี่ย ไม่ค่อยไม่มีประโยชน์หรอก
เอามา ร้อนมาก เหงื่อแตก ดึงข้างหน้าไปหน่อย อันนี้ฝากทิ้งด้วย พอดีเลย ใส่เสร็จแล้วนะคะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นโซนด้านหลังเบาะ ที่เปลี่ยนเพราะว่า มันเป็นผ้านะคะ แล้วมันก็ จะดำเปื้อนฝุ่นติดง่ายค่ะ เราต้องซื้อเป็นเบาะหนังมา นี่นะคะ ประกอบเสร็จแล้วได้เหงื่อเลย ก็สวยดีนะคะ นี้ซื้อมา 2,100 บาทจากแอป Lazada ประกอบเสร็จแล้วนะคะ เข้ากับเบาะรถดีมาก อันนี้รถ ยาริส เอทีฟนะคะ ใส่พอดีเลย ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ ด้านหน้าก็ใส่พอดี ดูสะอาดขึ้นเยอะเลยค่ะ ตอนแรก จะเป็นเบาะผ้าแล้วมันก็จะเปื้อนพอใช้มานานนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยค่ะ เป็นแนวทางนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการหาเบาะ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ ประกอบเสร็จแล้วนะคะ เข้ากับเบาะรถดีมาก อันนี้รถ ยาริส เอทีฟนะคะ ใส่พอดีเลย ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ ด้านหน้าก็ใส่พอดี ดูสะอาดขึ้นเยอะเลยค่ะ ตอนแรก จะเป็นเบาะผ้าแล้วมันก็จะเปื้อนพอใช้มานานนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยค่ะ เป็นแนวทางนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการหาเบาะ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ